สังคหธรรมซอยอุ้มสู้โลก ดานันจะ ปยวัชชันจะ อัฏฐจริยาจะยาอิทะ สมานัตตตาจะธัมเมสุ ตัทธะตัทธะ ยะถาระหัง เอเตโขสังคหาโลเก โอรัตถัสสานิวะ ยายะโต ทาน ปยวัชชะ อัฏฐจริยาในโลกนี้ และสมานัตตตาในธรรมนั้นๆตามสมควร สังคหธรรมเหล่านี้แล ซอยอุ้มสู้โลก เหมือนลิ่มสลักยึดคุ้มรถที่แล่นไปไว้ได้ฉะนั้น ความเป็นมาแห่งพุทธภาษิต พระพุทธเจ้าแสดงธรรมเครื่องยึดเหนี่ยว สังคหวัตถุสี่อย่างคือ ทานหนึ่ง เปยวัชชะ วาจาเป็นที่รักหนึ่ง อัตถจริยา การประพฤติประโยชน์หนึ่ง สมานัตตตา การวางตนสม่ำเสมอหนึ่ง แล้วตรัสสรุปด้วยภาษิตนี้เป็นต้น สังคหวัตถุคือ เหตุแห่งการเกื้อกูลกัน มีหลักการว่า ความต้องการต่างกัน ผู้ใดต้องการอิหยังกับประพฤติแก่เขาอย่างสั้น เช่น เขาต้องการทาน กับพึ่งให้ทาน ให้เอาเยาวๆไว้คือกาขาบเตา อย่าได้เฮ็ดปุ่งปุ่ง คือหุ่งขาบงู ให้เอาเยาวๆไว้คือสินไส้ฟันไห ปีนี้ปั๊มปีหน้าจังคอยฮ้อน ให้เอาเยาวๆไว้คือเสาโทรเลข บัดหามีเหตุฮ้อนยังสิได้เพิงสาย ความหมาย ให้คิดเยาวๆไว้คือกันกับกาขับเตา อย่าเฮ็ดโตกลมป่องคือกันกับ เหยี่ยวขาบงู ให้คิดเยาวๆไว้ คือกันกับสินไส้ถางไห้ ปีนี้ถางปีหน้าจังคอยลิดร้อน ให้คิดยาวๆคือกันกับสายโทรเลข เมื่อถึงเข้าเดือดร้อน ก็ยังสิได้พึ่งพาอาศัย คำอธิบาย สอนให้เป็นคนมีวิสัยทัศน์เป็นคนมองการไกล ให้มีการวางแผน ในการดำเนินชีวิตและในการเหตุการณ์เหตุงาน อย่าคิดว่าเฮาเก่งกาจสามารถ โดยจะบ่พึ่งพาอาศัยผู้ใด เพราะชีวิตคนเฮานั้น บ่แน่นอน มื้อนี้เฮาอาจจะแข็งแรงบ่ต้องพึ่งพาอาศัยผู้ใดก็จริง แต่มื้อหน้า ก็บ่แน่บ่นอน ในยามที่มีปัญหาคับขันเกิดเดือดร้อนขึ้นมา บางครั้งบางเทื่อก็ยังต้องพึ่งพาอาศัยพี่น้อง พวกพ้องญาติมิตรจังซี่ ก็เลยคนโบราณเพิ่นก็เลยสอนมาบ่ควรรีบด่วน ตัดสัมพันธไมตรีระหว่างกันและกัน อย่าเห็นสั้นดีกว่ายาว